โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเจอกันค่ำคืนข้ามปีครับสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับก็ขออวยพรปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับคืนนี้ใครไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะครับปลอดภัยปลอดโรคปลอดหนี้นะครับจากใจผมเจตคลึงลูกหนังนะครับสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของคลึงลูกหนังนะครับโดยเฉพาะทาง YouTube ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ ห้าหมื่น sub แล้วนะครับขอบคุณไลน์แอดด้วยนะครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ครับอย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามาเยอะๆนะครับเอ้าคืนข้ามปีครับใครบอกไม่มีฟุตบอลเตะยังมีเตะเหมือนเดิมนะครับแม่ฟุตบอลนี่มีให้ตามลุ้นตามเชียร์กันทุกวันจริงๆคลึงเน้นทีมเดียวของผมเนี่ยเลือกเอาเกมเวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับฟุตบอลเซกุนด้าของสเปนครับเออิบาครับรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเรอัลโซเซดัดทีม B ครับที่อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเออิบามีอยู่ สามสิบเก้า แต้มจากการชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ไป สี่ ครับเกมล่าสุดบุกชนะทีมแกร่งอย่างลาสพามัสมา หนึ่งศูนย์ นะครับแน่นอนครับตัวรุกยุนครบนะครับกิเก้กอนซาเลสเอดูเอ็กโปซิโตแล้วก็สตอยคอฟนะครับข้างหน้าเป็นควีเก้ก็พร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งของโซเซียดาดสิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ไป สิบสอง นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเรอัลบายาโดลิดมา ศูนย์ต่อสอง ครับมียูเลนโลเบเตโรเบิร์ตนาบาโรนะครับข้างหน้าเป็นจอห์นการิกาบูรูครับเจอกันเกมแรกเออิบาบุกชนะ สามสอง ครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้เออิบาเหนือกว่านะครับเออิบาเนี่ยอย่าลืมว่าต้องการกลับไปสู่ลาลีกานะครับสถานการณ์ล่าสุดนี่ตามหลังอเมเรียจ่าฝูงอยู่ หก แต้มแต่ว่าเป้าหมายจริงๆก็คือการจบรองแชมป์เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่ารองแชมป์นี่จะเลื่อนชั้นสู่ลาลีกาแบบอัตโนมัติในขณะที่โซเซดัดเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มแย่มากนะครับแพ้มา ห้า เกมติดแถมใน ห้า นัดที่แพ้ยิงได้แค่ประตูเดียวครับดังนั้นคืนวันนี้ของขวัญปีใหม่ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับไม่ว่าจะมองเหลี่ยมไหนมุมไหนเอบาก็จะชนะแน่ครับผมมองว่าจะเบียดชนะแน่อย่างน้อยหนึ่งประตูก็ได้เฮนิดๆแล้วนะครับแล้วก็ลุ้นถึงเม็ดสองได้เลยครับให้เชียร์เออีบาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ครับบ๊ายบาย